หลวงปู่ชา สุภัทโต คำสอนเรื่องการฝึกสติ หลวงปู่ชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เป็นพระเถระผู้มีปฏิปทาเด็ดเดี่ยว และธรรมะลึกซึ้ง เข้าใจง่าย โดยเฉพาะเรื่องการฝึกสติ ท่านเน้นย้ำเสมอว่า สติคือหัวใจของการปฏิบัติธรรม เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้เท่าทันจิตใจของตนเอง ไม่หลงไปตามอารมณ์ หรือความคิดปรุงแต่ง หลวงปู่ชาสอนว่า สติคือการระลึกรู้ ไม่ใช่การคิด ไม่ใช่การเพ่ง แต่คือการรู้ทัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกายและใจขณะนั้น เช่น รู้ว่ากำลังโกรธ รู้ว่ากำลังยินดี รู้ว่ากำลังหลง รู้แล้วก็วาง ไม่เข้าไปยึดถือ ท่านกล่าวว่า รู้แล้วก็ปล่อย เหมือนตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง รู้แล้วก็ผ่านไป การฝึกเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจมีความเบาสบาย ไม่ยึดติด หลวงปู่ชามักใช้คำสอนแบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง เช่น ให้ดูจิตเหมือนคนเฝ้าประตู เห็นคนเข้าออก แต่ไม่ต้องตามใครไป หรือจิตเหมือนลิง ให้สติเป็นเชือกผูกไว้ อย่าให้มันปีนต้นไม้ไปทั่ว ท่านเปรียบการฝึกสติเหมือนการฝึกสัตว์ป่า ต้องมีความอดทน ไม่ใช่บังคับ แต่ใช้ความเมตตาและการเฝ้าดูอย่างต่อเนื่อง ท่านยังกล่าวว่า จิตที่มีสติคือจิตที่ปลอดภัย เพราะสติจะคอยเตือนไม่ให้เราตกอยู่ในอำนาจของโลภ โกรธ หลง การฝึกสติจึงไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิ แต่หมายถึงการระลึกรู้ในทุกอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง นอน ทำกิจวัตรประจำวัน ให้มีสติอยู่เสมอ สุดท้าย หลวงปู่ชาสอนว่า สติจะพาให้เห็นธรรม เมื่อจิตมีสติมั่นคง จะสามารถเห็นความจริงของชีวิต เห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จนเกิดปัญญาและความหลุดพ้นในที่สุด ธรรมะไม่ต้องจำมาก แค่มีสติรู้ทันใจของเรา ก็เพียงพอแล้ว หลวงปู่ชา สุภัทโท